You have defeated an enemy. Enemy ultimate. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Triple kill. Legendary. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Onslaught.
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วกับโหมด10 10นะครับ <laughs> ตอนนี้มาเล่นอลิสนะครับ ก็ ไม่ได้ roam เป็นอลิส damage นะครับ มาขอรับชมคลิปฝาก เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับอุ้ย กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง มาเอาโดนครับโดน <laughs> นาทีนี้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนตายปะน่ะอุ้ยไม่ตายว่ะ โอ้โหน่าเสียดายนะครับ เอาโดน <laughs> เอาใครตายวะนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมาป่วนขนาดนี้เลยวะ ก็ มาตานี้ ไม่รู้ว่า <laughs> จะยังไงนะครับ
An ally has been defeated.
ก็ ไม่เคยจับมาเลยกับอลิสในโหมดนี้ ถ้าวางแม่นนี่ก็โอ้โห ออกระเบิดว่านี่คือลงหัวแล้วตายอุ้ยอีบ้าเอ้ย
An enemy has been defeated.
มา เอ้ยได้วะ
An enemy.
<laughs> last shot เฉยครับบอกเลย
An ally has been defeated.
หมายนี่อีกตัวหนึ่งเพื่อนลุย
An ally has
เอ้า
defeated.
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย double kill เฉยเลย
Enemy
ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ตัว
kill.
fighter หรือว่า assassin ที่ว่ามีความสามารถในการ kill สูงนะครับ ไอตัวนี้มันเอ้ย สวยนาทีนี้บอกเลยขนาดไม่มีความสามารถในการ kill นะเนี่ย <laughs> ก็ มา ก็ต้องใช้ความแม่นแล้วก็ คอย roam เพื่อนนะครับ แต่ skill ส่วนใหญ่ก็เป็นการ support เพื่อนมากกว่า
An enemy has been defeated. Shut down.
มาเพื่อนลุย ลิงไปไหน ไอ้บ้าเอ้ยกะจะลาสักหน่อยตัวนี้เพื่อน
An ally has been defeated.
อุ้ย เราแข็งว่ะก็ว่าอยู่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เอ้า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย4ตัวแล้วครับ กลับก่อนกลับก่อน มาเพื่อนสวย เอ้ย เฮ้ยทำไมไม่ดูดวะ
An ally has
มันน่าจะกดล้างนะครับเมื่อกี้ โอ้โห น่าเสียดาย ไม่กันนี่บอกเลย มีตายสองแหละ
Has been defeated.
เดี๋ยวเพื่อน เอาโดน เจ็บนั่นน่ะ ไปสวยเพื่อน แต่ skill กูเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยจะตายมันหมด เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นๆเข้าไว้ มาได้อยู่นาทีนี้ลุย โอ้โหสวยครับบอกเลย เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย มันก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ สวยครับเนี่ยครับ ตัว support <laughs> ที่ดีเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอาโดนอยู่ เอาจะตายนั่นน่ะอลิส เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ได้ โอ้ยกูเหนื่อยจริงๆกับ จะต้อง support พวกมึงเนี่ย เนี่ยครับไอริสได้ kill จากเราไปหลายตัวแล้วนะครับ ก็ แค่นี้ก็พอทำให้เกิดอยู่แล้วมั้ง สวยบอกเลย อะไรวะนั่นน่ะ ฝนกดหรือไง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เอ้าตายนั่นน่ะ เนี่ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบตายบอกเลย ใจก็อยากจะกลับนะแต่พวกมันก็เลือดเหลือน้อยแล้วเราก็ต้อง ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า <laughs> เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยวางผิด เอา เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยฝนทิพย์ไอ้เวน <laughs> โอ้ยนาทีนี้ไม่ไหวแล้วครับต้องกลับก่อน ได้ไหมได้ไหม เอ้ยไม่มีใครตายเลยวะ เอามันให้ได้เพื่อนสวย <laughs> ถ้าแดดมาตรงพุ่มไม้นี่เราตายบอกเลย มาก็ เดินมั่วเลนอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เล่น ตัว assassin อย่างไฮยาเตะบัตเตอร์ไฟนะครับ เพราะว่าในอัลบั้มนี่ก็มีเยอะละ เอ้า <laughs> ตาย ตายเลยครับอะไรใครไม่รู้อยู่ในพุ่มไม้นะไอ้บ้าเอ้ยเอ้า <laughs> ไอ้คิวไปสองแล้ววะ เอ้า ไอ้บ้าเอ้ยเก็บสามเฉย เฮ้ย มันเป็นเล่นไปนะครับ เอ้ มันง่ายเกินเพื่อนมันง่ายเกิน ก็อย่างที่บอกนะครับ กูจะพูดอะไรวะเนี่ย ก็ไฮยาเตะไอริอะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยว ไว้ว่างๆก็เล่นอีกทีนึง มานาทีนี้บอกเลยสวยเพื่อน เพราะว่าในอัลบั้มก็มีเยอะแล้วเราก็ต้องเล่นตัวอื่นที่ไม่มีนะครับ แต่ก็ยากหน่อยนะครับถ้าไม่ใช่ตัวแบกหรือว่าตัวทำเกมน่ะ มาเพื่อนเนี่ย support ได้ อุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันอุ้ยกลัวนะนาทีนี้ อุ้ยเพื่อนสวย ยังดีนะไม่ตายฟรี ไอ้บ้าเอ้ยโดนไอริ shutdown นะ ตัวอื่นนี่ยังพอไหว คิวมาตั้งเยอะป้อมไม่ได้เลย จะแพ้เอานะเนี่ยเพื่อน เฮ้ยได้เพื่อนสวย ได้อยู่ได้อยู่ เอ้า มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ย โอ้โดนสวยนี่ไงนี่ไงเจอไปหน่อยคอมโบนรกบอกเลย เอาโดนอีกอาทีนี้แต่ไม่ตายนะ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย กูว่าเอาป้อมกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอเลี้ยว เอาตายอีกแล้ว เฮ้ยแล้วก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ย นาทีนี้ โอ้ยสองตัวแล้วครับเพราะบัตเตอร์ฟลายตายไปได้ซะดีไอเวน มาก็เดินเป็นกลุ่มทีเพื่อน อุ้ย กูว่ากูอุ้ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยว่าปล่อย skill ไปได้ที่จริงแข็งอยู่ไอเวนเอ้ย เฮ้ยมันจะตายแล้วเพื่อน สวย
Everyone needs Alice.
มาเพื่อนมารวมกันดีกว่า กูว่ามึงเอาป้อมบ้างนะเนี่ย
Ally has been defeated.
มาเพื่อน เอาว่าเมตีป้อมนะทีนี้อุ้ยบ้าเอ้ย นี่เอาไงอ่ะอิลูเมียมีอันติสวนนะครับบอกเลยเอ้าใครออกอีกแล้ววะ ไอ้บ้าเอ้ยมันออกบ่อยจังเกมนี้ เอาไม่ได้ครับ มาเพื่อนช่วย สวยครับนาทีนี้ ที่จริงมันตายก่อนเราช่วยหรือเปล่า มาโยนหมอยเอ้ยเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ยล็อกซี่ไงมาจากไหนวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
มาเอา กะจะเอาบัฟฟ้าสักหน่อยเพื่อนขโมยซะงั้น
Your team has destroyed a tower.
มา อันติไปเพื่อน นี่ไง
An enemy.
เอ้ยเป็นเล่นไป
Double kill.
เอ้า ได้ไงวะ
An enemy has been defeated.
คิวแบบ งงๆแล้วครับ
An ally has been defeated.
คิวแบบไม่รู้สึกตัวเองไม่รู้
An ally has been defeated.
กูจะพูดอะไรวะเนี่ย คิวแบบไม่รู้ว่าตัวเองคิวนะครับ แค่วาง skill ให้มันแม่นๆอันนี้เฮ้ย มา
An enemy has been defeated.
ตายอยู่ตายอยู่ ติดหินนะเมื่อกี้กะจะไปช่วยสักหน่อย อุ้ยไม่ถึง นี่ไม่อยากจะวางตรงนี้เลยอันติ สวยไอริเรา
Your team has destroyed a tower.
ฝากความหวังไว้ที่เองแล้วไอริ มาเอาไอ้บ้าเอ้ยกะจะลาสักหน่อย <laughs> นี่แหละ ไม่ได้นะครับ มันได้ว่ะนาทีนี้กูตายแน่เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยช่วยหน่อย โอ้โหเกือบตายครับสวยเพื่อน เนี่ยแหละจับปั๊บจริงเราแก้แค้นได้แล้ว เฮ้ย เต็มหัวอีกไอ้บ้าเอ้ยกูจะตายกูจะตาย โอ้โห นาทีนี้ กลับ ดูดเลือดก่อน ต้องมีนะครับไอเทมชิ้นสำคัญเฮ้ย ทอย เอาลิงมึง ไอ้บ้าเอ้ย อุตส่าห์อันติให้นะนึกว่าจะลุย
An ally has been defeated.
มา ก็ ดักไอ้ในพุ่มไม้ล้วงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเพื่อน มาจะวางให้ในทีนี้
Double kill.
อุ้ย เดี๋ยว สวยสวยเฮียอะไรล่ะแต่ทีนี้เอ้ยสวยอยู่แต่ไม่ตายว่ะ เฮ้ย ไม่ตายว่ะเอ้ยโอ้โหเดินเร็วชิบหาย ตายอยู่ เอ้ยไออลิสมันตายอยู่ <laughs> มานี่เพื่อน สวย ไอลิเราฟาดหมดเลยนะครับ <laughs> ก็บอกแล้วนะครับ ต้องเล่นตัวแบกนี่แหละ ถึงจะแบบสุดๆเลย นาทีนี้หน้าป้อมดีกว่าเรา เอาเพื่อน <laughs> ไปทำอะไรมาวะนั่นน่ะ ก็ แรงอยู่เหมือนกันนะครับ เอ้า ยอมแพ้เฉยครับฝ่ายตรงข้าม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห สุดยอดไปเลยเพื่อน ก็สมแล้วนะครับ ตัวแบก เอ้ย ตอนนี้เราไม่มีไฮยาเตะด้วยซ้ำนะครับ ก็ โอ้โห ไม่ตายหนึ่งตัวว่ะไอริ เราคิวไป16ตัวนะครับ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เรามันไม่ได้ support แล้วนี่ให้เพื่อน support ล้วนๆเลย ก็โหดอยู่นะครับสำหรับอลิส โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ